สวัสดีครับนี่ครับผมสวัสดีนะครับอ่าเราจะมารีวิวกันต่อครับกับ part เสริมของ 30mm ครับซึ่งกล่องนี้ครับค่อนข้างใหญ่นะเพราะว่าเป็นเครื่องบินเลยครับโดยที่ตัวนี้ครับเพิ่งออกมาเลยมีชื่อว่า Extended Armament Vehicle Air Fighter Version นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวที่ผมเลือกมาวันนี้เนี่ยก็คือเป็นสีขาวนะเพื่อให้เข้ากับ Alto สีเทาของผมนั่นเองนะครับแน่นอนว่าเดี๋ยวเรามารวมร่างกันโดยที่ตัวนี้แน่นอนว่ามีลูกเล่นต่างๆมากมายครับสามารถเล่นเป็นยานขนส่งก็ได้หรือสามารถนำไปติดตั้งกับหุ่นเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเพิ่มกันท้ายแล้วครับเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าครับโอเคก่อนอื่นเรามาดูที่กล่องกันก่อนครับซึ่งกล่องเนี่ย เทมานะครับจะเห็นว่าเป็นเหมือนกับโอเคอยู่บนอากาศเนี่ยมียานต่างๆมากมายแล้วก็นี่นะครับเอาไปรวมร่างกับหุ่นเรียบร้อยแล้วกลายเป็นโหมดแบบติด Flight Unit นะครับซึ่งโหมดนี้ต้องบอกว่าเท่มากๆนะครับผมชอบมากเลยโหมดนี้นะครับอ่าซึ่งวันนี้เรามาดูกันนะครับแล้วก็ง่ายครับจะบอกว่ากล่องเป็นยังไงนะครับอ่าลูกเล่นครับขยับปีกได้ครับติดเป็น Flight Unit ได้นะครับแล้วก็มี part ขา มี part เป็นเหมือนมุมแมลงมาให้นะครับอันนี้แล้วแต่จินตนาการเลยนะมาเป็น part ขาตั้งตรงนี้นะครับสามารถเล่นได้หมดครับแล้วก็แน่นอนว่ามี part หัวมาให้เปลี่ยนนะครับหัวนี้เท่มากนะครับสามารถติดตั้งได้นะครับเป็นเหมือนกับหุ่นแบบรบกลางอากาศนะอะไรประมาณนั้นโดยแน่นอนครับสามารถนำไป customize กับ 30mm ตัวนี้เต็มที่นะครับอันนี้คือติดแบบอลังการงานสร้างมานะครับอันนี้สุดยอดเลย ส่วนข้างตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นเรื่องปกติอ่าโดยที่เจ้าตัวนี้นี่เป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งครับ อี วี ศูนย์หนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเดี๋ยวยานเสริมมาอีกเพียบแน่นอนนะครับตอนนี้เราเห็นอีกสองลำแล้วนะเป็นรถถังกับเรือดำน้ำนะครับโอเคตอนนี้มีเท่านี้ก่อนเรามาดูที่ให้ในกล่องนี้ดีกว่าครับในกล่องครับให้มาสองชิ้นอย่างแรกคือส่วนหัวครับซึ่งหัวนี้เนี่ยก็เป็นหัว visor นะผมนึกถึงเป็นตัว จี เอ็น Archer นะครับจากการดับเบิลโอ หัวเนี่ยออกมาแนวนั้นเลยซึ่งหัวนี้ครับค่อนข้างเท่เลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนหัวกันนะแล้วก็ให้ยานมาครับซึ่งยาน สารภาพตามตรงครับตอนนี้ผมเห็นมันครั้งแรกผมไม่คิดว่าจะออกมาสวยขนาดนี้นึกว่าแบบยานธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรนะครับแต่พอต่อจริงแล้วเนี่ยคือเห็นเลยว่าโอเคมันมีรูให้เสียบชิ้นส่วนเยอะมากแล้วก็รูปทรงการออกแบบครับต่างๆเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีสุดๆเลยแถมรายละเอียดครับก็ดีด้วยอย่างเช่นท่อ thruster ข้างหลังนี้ครับ ถ้าเกิดสังเกตกันดีๆครับมันจะมีรายละเอียดของ thruster เรียกว่าครบถ้วนครบครันเลยนะครับอันนี้คือยอดเยี่ยมมากๆแล้วก็โอเคผม คิดว่ายานอันนี้น่าจะบินได้จริงๆนะครับดูจากสภาพปีกแล้วเนี่ยโดยที่จุดขยับเจ้ายานนี้ครับก็จะมีขยับปีกขึ้นลงแบบนี้ได้ครับอ่าแบบนี้นะครับก็คือได้สองจังหวะเนอะแล้วก็หมุนตรงนี้ได้นะครับหมุนปีก แบบนี้ขึ้นลงปึ๊ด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 แบบนี้ได้นะครับอันนี้ก็คือสามารถหมุนปีกอิสระนะครับแล้วก็สามารถพับตรงนี้ได้ด้วยนะอ่าส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือจริงๆสามารถขยับ booster ข้างหลังได้ด้วยนะครับแบบนี้สองจุดเลยทำให้จุดขยับเนี่ยค่อนข้างเยอะเนอะแล้วก็แน่นอนว่าแยกชิ้นส่วนได้เยอะด้วยนะครับอ่าโอเคครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว grip จับเนอะซึ่งเดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันก่อนนะก็คือตัว grip จับเนี่ยจริงๆมันจะมี grip จับได้สามจุดนะครับเดี๋ยวออกมาก่อนนะ โอเค แน่นอนครับ เดี๋ยวเราเอาอัลโต้ของเราครับมาจับเลย ซึ่งวิธีจับอันแรกสุดครับ ก็คือยกแขนขึ้นนะ อันเดียว แล้วก็จับตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็บินฟืดแบบนี้ไป จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับ เหมือนกับประมาณว่าบินมาโฉบฉุกเฉินไปนะครับ อารมณ์ประมาณนี้นะ อ่า ส่วนอีกแบบหนึ่งครับ อันนี้ก็จะเหมือนกับ Flight Unit ปกตินะ ก็คือตัวช่วยบินนะครับ ก็คือยกแขนขึ้นสองข้างนะครับ บิดมือ ชึบ ชึบ แบบนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้ครับ ซึ่งถามว่ายากไหม ไม่ยากนะครับ อันนี้ แต่ว่าก็แน่นอนครับว่าด้วยน้ำหนักที่มันต่างกันนะ ทำให้บินค่อนข้างลำบากนะครับ แต่ว่าแน่นอนครับว่าสามารถเข้าไปได้อย่างไม่มีปัญหาอะไรนะครับเหมือนกับกำลังส่งเครื่องบินมาใช่ไหมฟืดแบบนี้ปุ๊บ พอถึงจุดสนามรบปุ๊บ อัลโต้ของเราก็กระโดดลงมานะครับ เพื่อสู้กับอีกฝ่ายนะครับ ประมาณนี้เลย ช่างเทจริงๆนะครับ อ่า ตัวนี้ โอเค ทีนี้เรามาดู main หลักกันดีกว่า ก็คือการรวมร่างเนอะกับเจ้ายานเนี่ยเข้ากับอัลโต้นะครับ ซึ่งนะว่าก่อนอื่นเลยอัลโต้ครับ เตรียมตัวก่อนก็คืออย่างแรกถอดหุ่นเบ้ออกนะครับ อย่างที่สองถอดในส่วนของ backpack ออกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมถอดปืนออกก่อนเดี๋ยวมันหักนะ โอเค ทีนี้นี่บอกไว้ก่อนเลย อย่างแรกสุดครับ ใบต่อบอกไว้ว่าให้เอายานเสียบเข้าไปข้างหลัง เปลี่ยนหัวเปลี่ยนเท้าจบ ซึ่งผมจะไม่ทำครับ เพราะมันไม่เอา มันไม่เท่ เราจะมาทำสิ่งที่เรียกว่าเป็นหุ่น custom กันดีกว่า เราจะเอายานนี้ครับมารวมกับอัลโต้ครับ ให้เป็นแบบที่ผมอยากทำเลย มา มาทำกันเลย ก่อนอื่นครับ ถอดหัวอัลโต้ออก ปึ๊ด แบบนี้นะ แล้วก็เอาหัวนี้เดี๋ยวหัวมาเสียบแทน โอเค ทีนี้อัลโต้ของเราเนี่ยวางกันทิ้งไว้แบบนี้ก่อนนะครับ ทีนี้ตัวยานครับ เรามาแยกชิ้นส่วนกัน อย่างแรกครับ ถอดหัวออกนะ อ่า แล้วก็ดึงส่วนของตัวที่จับออก แล้วก็เอานี่เสียบเข้าไป ชึบ จะได้เป็นหัวอันใหม่แล้วนะครับ อันนี้ part แรก จากนั้นก็ดึงจุดนี้ออก ชึบ โอเค part นี้ไม่ได้ใช้นะครับ เอาออกไป แล้วก็ดึงเท้าออกมานะครับ พร้อมกับตัวที่เป็นรูจับ ชึบ ชึบ ซึ่งอันนี้จริงๆแล้ว ก็คือถ้าเกิดเราจะเล่นตามใบต่อนี่คือตรงนี้เราแยกส่วนเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าแต่ว่าไม่เอา ไม่ทำแบบนั้น โอเค มาดูขาเท้ากันก่อน เท้าเนี่ยเป็นล้อโรลเลอร์เบลดนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละ ก็คือเราไม่สามารถบินได้แล้ว ผมไม่ชอบ เพราะงั้นไม่ใช้นะครับ เอาออก โอเค เราจะเหลืออัลโต้กับตัวปีก แล้วก็ตัวหัวนะ ทีนี้ยานครับ เรามาแยกส่วนกันดีกว่า ก่อนอื่นครับ ผมแยกให้มันออกหมดเลยแล้วกัน อ่า ตัวที่จับเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เผื่อได้ใช้อะไร โอเค ทีนี้ส่วนปีกครับ โอเค ส่วนปีก คือถ้าติดไปแบบนี้เนี่ย ปีกมันใหญ่มากๆนะ ซึ่งมันรกเกินไป เพราะงั้นผมทำแบบนี้แล้วกัน ขอถอดปีกส่วนนี้ออก ชึบ ชึบ แบบนี้นะ แล้วก็นำปีกตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปแทน อ่า แบบนี้ โอเค พอจะจินตนาการออกเนอะ เท่านี้ปุ๊บก็จะเหมือนกับเป็น Flight Unit เล็กๆนะครับ ซึ่งโอเคว่าก็ตามวิทยาศาสตร์ไอตัวนี้ใช้บินไม่ได้นะ แต่ผมชอบนะครับ โอเค ชิ้นส่วนถัดไปเราถอดตรงนี้ออก ชึบ ชึบ ชึบชึบโอเค อันนี้ผมมองมองเห็นแล้วโอเค จุดนี้ครับ เราสามารถติดเป็นเหมือนกับปืนได้นะครับ ก็คือติดเข้าไป แบบนี้อ่ะอารมณ์ประมาณนี้เนอะเอแบบนี้น่าจะดีกว่าอ่าเพราะว่าตรงนี้มันสั้นเนอะส่วนที่ยาวครับเราก็ดึงออกมาแบบนี้ แล้วก็ part grip จับตัวนี้ครับ ดึงตรงนี้ออกมานะ แล้วก็ใส่ชึบเข้าไป เท่านี้ครับ เราก็จะสามารถติดเป็นเหมือนกับปืนกลได้แล้วนะครับ อ่า โอเค ฝั่งหนึ่งเรียบร้อย อีกฝั่งหนึ่งมาต่อกัน ดึงด้านไหนออกแป๊บนึงนะ ผมเหมือนจะลืมไปแล้วว่าตัวเองดึงด้านไหน โอเค คือเราดึงด้านสั้นออก เอาอันนี้ไปใส่อันนี้ อันนี้ใส่ตรงนี้ชึบ โอเค แล้วก็ grip อีกอันหนึ่ง แบบนี้ใส่เข้าไป แบบนี้นะครับ แล้วก็ประกบ เดี๋ยวผมเหมือนจะใส่ผิดข้าง ใช่ ผมใส่ผิดข้างจริงๆด้วย โอเค เท่านี้ part ในส่วนของปีกของเราก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ในส่วนขั้นตอนเพราะงั้นติดเข้าไปเลยชึบโอเค โอเค ปีกกว้างอยู่ครับ เรียกได้ว่าใช้ได้นะ น่าจะพอสามารถลอยตัวในระยะสั้นๆได้ โอเค ทีนี้ part แรกจบไปครับ ทีนี้ part ต่อไปกันดีกว่า แค่ต่อไปเนี่ย อันนี้ชึบ ชึบ แบบนี้นะ ก็คือตรงนี้สามารถแยกออกมาได้ สาม จุดนะครับ ทีนี้ผมมองเห็นว่าจุดนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นหางเสือนะ เพราะงั้นเนี่ยหุ่นปกติก็น่าจะมีหางเสือไว้ช่วยในการบิน เราก็สามารถติดเข้าไปที่ตูด Alto แบบนี้นะ อืม โอเคครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนกับหางเสือช่วยบินเฉยๆนะ ช่วยทรงตัวกลางอากาศอะไรอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ อ่า อันนี้ติดเพื่อความเดี่ยวเฉยๆ ทีนี้ต่อไปส่วน booster ส่วน booster นี่จริงๆสามารถติดแขนได้นะครับ แต่รู้สึกมันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เนอะ เอ๊ะ ไม่ใช่สิ หรือเราจะทำแบบ โอเค part นี้ครับ เพื่อความอลังการเราติดที่เท้าก็ได้นะ แบบนี้ อ่า แบบนี้ก็เป็น booster ช่วยบินบนเท้านะครับ แต่ปีกมันจะไม่มีที่บินนี่สิ เดี๋ยวผมขอเวลาคิดแป๊บหนึ่งนะ อืม ถ้างั้นหางเสือนี่อาจจะไม่ต้องนะครับ แล้วอันนี้เราติดเข้าไปแบบนี้เหมือนเดิม จากนั้นใช้ส่วนนี้ใส่เข้าไป อ่าฮะ ประมาณนี้ อืม มันจะโอเคไหม ผมไม่ค่อยชอบแฮะ เพราะงั้นแบบนี้เรามาสายซูเปอร์กันดีกว่านะครับ ไม่ ไม่ต้องเลี้ยวละ ถือซะว่ามีเหมือนกับอุปกรณ์ต่อต้านแรงดึงดูดนะครับ สามารถทำให้หุ่นตัวนี้บินได้ตามใจชอบนะครับ อารมณ์ประมาณนั้นเนอะ โอเค ใส่เข้าไปชึบที่เท้าแบบนี้นะครับ อ่า คราวนี้ที่เท้าของเราจะมี booster ช่วยบินแล้วนะครับ ชิ้นส่วนหลุดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ใส่กลับเข้าไป อ่ะ ทีนี้หุ่นของเราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ทีนี้ part ถัดไปครับ เหลือสี่ part นะ part ปีก โอเค เล็กกับปีกใหญ่ โอเค ทีนี้ part นี้ก่อน part นี้ครับผม มันพับแบบนี้ได้ เราสามารถใช้เป็นอาวุธได้นะมันกับเป็นดาบนะครับ อ่า เพราะงั้นเนี่ย จัดเลย ติดเข้าไปที่แขนแบบนี้ ชึบ อ่า แล้วก็พับ โอเค เท่านี้เราก็จะเป็นเหมือนกับอาวุธเป็นเคียวหรือเป็นดาบมาแล้วนะครับ ติดเข้าไปชึบแบบนี้ โอเค เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ส่วนที่นี้ส่วนที่เป็นปีกอันนี้ ก็ อืม จริงๆติดตรงนี้เลยก็ได้มั้ง นะขาจะได้เหมือนกับมีตัว part ช่วยลอยนะครับ โอเค อันแบบประมาณนี้นะครับ จริงๆเราเหลือ part ตรงอกนะ ซึ่งไม่รู้จะเอาอะไรมาติดนะครับสงสัยต้องซื้อ part เสริมเพิ่มซะแล้ว และสุดท้ายก็คือใส่หัวใหม่เข้าไปครับ ชึบ เท่านี้ครับ ก็จะเสร็จแบบเรียบร้อยแล้วครับ กับ Alto ติด Flight Unit ครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราติดแบบนอกเหนือจากตัวที่ bandai กำหนดนะเพราะงั้นตัวนี้ครับ จะเรียกว่าเป็น NyanronX Custom ก็ได้นะครับ มันคือ Alto NyanronX Custom เองนะครับ แบบติดตั้ง Flight Unit นะ ถือปืนก่อนนะ จะได้อุปกรณ์ครบๆนะครับ ซึ่ง ก็คิดสดๆกันเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ว่าติดออกมาครับถ้าเกิดติด Flight Unit ขึ้นมาเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงครับ ติดอาวุธอะไรบ้าง ซึ่งตัวนี้ครับอาวุธก็ตรงนี้นะ ถ้าผมเดาไม่ผิดจะเป็นปืนกลนะครับ เรามีปืนกลทั้งหมด สี่ กระบอกติดอยู่ที่ไหล่นะครับ แล้วก็ปืนกลติดตัว Alto อีกหนึ่งกระบอกครับ ส่วนที่ขาครับเราติดตั้ง booster ช่วยในการควบคุมการบินครับ แล้วก็ควบคุมระยะทางด้วยเนะก็คือหลักๆเนี่ยปีกใช้ hover ส่วนตัวที่เป็นเจ็ตอยู่ที่เท้านะครับ ซึ่ง หลักฟิสิกส์ไม่น่าทำได้ ส่วนหางตรงนี้ก็เป็นหางเสือคอยควบคุมทิศทางนะครับ บิดซ้ายบิดขวาได้ แล้วก็ที่แขนครับก็มีดาบนะครับ ชิ่งแบบนี้นะสามารถเรียกออกมาครับ สามารถใช้แบบบินไปนะครับ แล้วก็ฟันศัตรูให้ขาดเป็นสองท่อนอะไรประมาณนี้ได้เลยนะครับ อารมณ์ประมาณนี้แหละนะ เดี๋ยวมี part เสริมเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาต่อต่อกันนะว่า Alto Custom ของผมเนี่ยจะกลายเป็นหน้าตาประมาณไหนนะครับ โอเค ส่วนที่ส่วนเท้านี่หลุดไม่เลิกเลยนะครับ เดี๋ยวขอใส่กลับแป๊บหนึ่ง โอเค นี่นะครับ เรียบร้อยแล้ว อ่ะทีนี้ครับ โอเคสำหรับวันนี้ครับก็มีเท่านี้แหละครับ ซึ่งถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้ครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับ ก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลย หรือใครอยากแบบติดแบบอื่นได้ไหม ก็บอกมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจัดให้เลยนะครับ ซึ่งสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คราวหน้านะครับ บ๊ายบาย